เอา โอ้สูตร อันนี้สูตรไหนเนี่ย โอ้ครับผม นี่เบิ่งเลยสูตรลูกทุ่งเลยเนาะเนี่ยสูตรลูกทุ่งเลยครับผม ถ้าเป็นหน้าหนาวสมัยก่อนเนี่ย ใส่กระดาษไปย่างหลายเลยเด้แม่นบ่ ให้ไฟมันลุกไงมันจะได้หายหนาว <laughs> นี่ครับผม
เบิ้ง แป๊บเดียวนั่นน่ะ
นี่ครับเบิ่งสูตรเบิ่งสูตร เอาเบิ่งสูตรเบิ่งครับผม ว่าสูตรใดจะเป็นยังไงครับ นี่ครับ เอาควนขึ้นแล้วครับผม ว้าว ควนขึ้นแล้วควนขึ้นแล้ว เอาละเว้ยเอาละเว้ยเอาเบิ่งสูตรเบิ่งสูตรครับ เห็นว่าสูตร นี่กับสูตรนี่แหละมาเมื่อนี้ รับรองครับ จวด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 แน่นอน พูดเอาแล้วครับผมเอาแล้วเอาแล้วโอ้ย ลุกขึ้นมือเพิ่มแล้วเว้ย <laughs> ว้าเอา ไฟไหม้บ้านครับผมไฟไหม้บ้าน <laughs> เอาเที่ยวเว้ยเอาเที่ยวเว้ย โอ้น่ะจักสูตรใดพวกนี้ครับ <laughs> คุณอาเมืองมีไฟจักหน่อยบอกโอ้มีครับมีแดงอยู่แดงอยู่แดงอยู่ เริ่มแดงแล้วครับเริ่มแดงแล้ว <laughs> โอ้โอ้ ไปตกอะไรมาน่ะถังแป้งหรือว่าถังอะไรมา ฮะ
เมียแป้งปะ
เมียแป้งปะ
เพราะผัวสกปรก
มาครับอาบน้ำเลยนี่ครับผม ไป ดักไอ้ กุ้งมาครับผมไปดักกุ้งมา ก็เลยกลับมาเรามาอาบน้ำอาบท่าครับผม โอ้พุ่นตัวขาวจนพุนเลยวะไปตาหนาหอมแก้มแท้จังเสียเนาะ
เมียหอมไปแล้ว
เมียหอมไปแล้ว
หอมจนแก้ม
ไม่
แป้งหมดจากแก้มแล้ว
เมียนหมดเนาะโมเมนนอนพลิกใต้พลิกขวาแป้งติดหมอนหมดเลย ฮะ <laughs> โอ้ติดแล้วครับผมแน่นอนแน่นอนพอแล้วพอแล้วไม่ต้องใส่แล้ว แดงแล้วเนี่ยนู่นน่ะ
มันเหลือแล้ว
แดงแล้วครับผมติดแล้วเรียบร้อยเลยจบเกมครับเดี๋ยวรอ อุปกรณ์อย่างเดียวครับ เครื่องปรุงต่างๆเดี๋ยวกินออนทัวร์จะท้ายเบื้องอีกครับผม นี่ครับ อันนี้หวานม่วงนี่เนี่ยครับผมอันนี้หวานม่วงจะใส่หวานม่วงนะครับ มีหวานม่วง นี่ ใบยี่ลาครับผม นี่คือใบยี่ลาเลยแหละ โอ้อย่างงามเลย งามอย่างพี่น้องเอ้ย ยังเสียบเลยมึงเนี่ยนี่ใบกะเพราครับ ปลูกเองครับผม เนี่ยครับผม สูตรของเดียวท่ามะปรางนี่ไม่เป็นธรรมดาครับสูตรออกร่อนเขาเรียกอะไรนะสูตรเป็นยาสูตรยาระบายครับผม มันเป็นขับถ่ายขับเหงื่อ นี่ครับผมสมุนไพรแท้ๆของแท้เลยครับ นี่ใบยี่ลาครับผม นี่หวานม่วง เดี๋ยวเครื่องแกงตัวจะตำเองครับ เครื่องแกงตัวจะตำเอง ตำเองเพื่อความอร่อยครับผม ติดตามตอนต่อไปครับผม
โอ้
ตกอกตกใจมัน เอาเนี่ยครับมันเลี้ยงเรามันเลี้ยงเราตอนนี้
เสียมาเอามา
โอ้ เอาเดี๋ยวเขา จัดการเองดอกโอ้ โห แป้งขาวจนพุ่นเป็นตาหนาหักเทวะ <laughs> คุณนะ
ไม่ทาแป้งอย่างนี้เมียก็ไม่รัก ด่าทุกวันเลยถ้าทาแป้งมันจะไม่ด่าเลย
เนี่ย เป็นยังไงล่ะ
หรือแก้มเนี่ยหอมจนแก้มไม่มีแล้วแป้ง
นี่ละ แมด
อาบน้ำขันเดียว
นี่เป็นตาหนานั่นแท้เหมือนนะ ซอยกันเฮ็ดซอยกันอยู่ครับนี่ผิวมะกรูดครับผม ใส่ผิวมะกรูดเข้าไปแล้วก็ ข่าครับใส่ข่า รับรองว่าร้อนแรงครับรสชาตินี่ร้อนแรงอย่างมากเลย เต็มที่แล้วครับ
เดี๋ยวชวนมากินด้วยกันเนี่ย
มาตามมาเลย มาแล้วพี่น้องเอ้ยตามมาตามมาตามมาโลด เดี๋ยวปักหมุดไว้ให้แล้วครับผม นี่ครับตะไคร้ บ่ได้ซื้อบ่ได้หาตะไคร้ก็ปลูกเอง ข่าก็ปลูกไว้เอง มะกรูดไปลักเข้ามา แม่นบ่
ก็ถามอยู่ว่าใครมารัก
<laughs> มะกรูดไปลักเข้ามาครับ <laughs> เว้าเล่นครับเว้าเล่นปลูกไว้เบิดทุกอันทุกอย่างนะครับแล้วก็ หอมกระเทียมใส่เข้าไปครับผมแล้วก็ตำพริกแห้ง รับรอง วันนี้รสชาติเด็ดเลยนะไหม เอาแบบเด็ดๆเลยนะ
เด็ดๆเลย
โอ้แบบซื่อซาดซื่อซาดเลยนะ
เดี๋ยวมีพริกไทยอีกไม่ใช่พริกลาวนะ
เออโอ้เอาแล้วครับ
พริกไทย
ตามมาเบิ่งกันครับผม FC ที่ติดตามอยู่ตลอดกันนี่แหละ นี่เลยนี่เลยประเด็น
โอ้จะเจออันนี้เข้าไปทั้งคืนเลยนะ
นี่อย่างลูกเงี้ยวหรือว่าอันไหน
ตกร้อนอาบน้ำ
โอ้โอ้ โอ้ พี่น้องเอ้ย มันเงาคักเงาเนี่ยเถอะวะ
ว่า นี่ก็
โอ้
ใจก็ออกแล้วเว้ย
เดียวทางปางเป็นธรรมดาเด้อพี่น้องเอ้ย นี่ครับ มีทั้ง พริกแห้งมีข่ามีผิวมะกรูดแล้วครับผม ใส่หอมใส่กระเทียมครับผม เดี๋ยวค่อยติดตามกันต่อครับผม ไม่ได้บอกได้กล่าวเลยครับ ใส่เครื่องเราโอ้โห
ถ้ามาบ้านเขาถาม
สวยงาม สวยงามมากเลย
เห็นแต่รถ เอ้าก็อยู่นั่นอุ้ยเดือนหนึ่ง
นี่ครับ จากตรงนี้เลยเนี่ย น้ำใส่ น้ำใส่แล้วก็โรยเรื่องใส่ กับข้าวกับปลาอะไรเนี่ยของเพื่อนเนี่ยมีแต่อาหารคุณนะครับ
มาเปิด
ของกินได้ทั้งนั้นเลย
มันมากัน เป้งมึงอ่ะ
โอ้ยหอมมากๆเลยครับ มาเด้อมาเด้อมาเด้อพี่น้องเอ้ยหอมหอม หอมเลยวะผัดเครื่องยังหอมเลย
แม่
แม่หมอให้หมอเนี่ยบอกอยู่ตั้งแต่เนื้อบ่ว่าเนาะ
หอมหอมจริงๆเนาะหอมมาก
ลืมกะปิ
ๆนี่ครับมึง มีผิวมะกรูดมีพริกแห้งมีหอมกระเทียมมีตะไคร้มีข่า มีอะไรนะมีพริกไทยสดเนาะที่มันใส่ไป
ใช้ แห้งอยู่แล้ว
เหรอพริกไทยแห้งเหรอป๊าด
เออ แต่เบิ่งเจ้าของสิเอง
เอาละประเทศเนี่ย
เครื่องเทศใส่แล้วเนี่ย
เขาเองแหละเขาจะบ่นเรื่องเนี่ย เพราะว่าไอ้
อะไรเนี่ยอ๋อบ่อันนี้เพิ่นใส่เอง
อย่างนี้แจ๋วเลย
หวานม่วง เอานี่ครับ
ใส่เองไม่บ่น
ในความในความแล้ว
ใส่บ่เบิดซ้ำ
หาไม่เจอหรอก
ในความในความ
ใส่เบิดไม่ใส่
โอ้ไอ้นี่ยังเนี่ย
ตัวไม่ได้
ใส่หลายแซ่บหลายเอาละครับผม
ใส่หลายเนื้อหลาย
ใส่หลายนัวหลายเด้อเลย
มาบ้านเขาอยู่เนี่ย
อะไร
นี่รสดีครับผมรสดี
เขา
โอ้
ไป
จัด แบบรสชาติจัดๆเลยครับผม นี่ครับผมโอ้โตกำลังกินกำลังนอนเลยครับ เดี๋ยวโตก็สิกินคือกันละ นี่ครับใส่ไปแล้วครับ
เข้าใจ
เอาละบัดนี้
เอาเบอร์
ความสวยความงามเลย มาเด้อพี่น้องเอ้ยมาเด้อมาเด้อ
มา
เชิญชวนทุกผู้ทุกคนเลยครับ ดีอยู่
มือผมมันจำไม่ได้หรอก
มาเบิ่งส่องขี้นอนทั่วอยู่นี่ครับผม
เอา
ยังไงหวานม่วงครับผม
จำอย่างนี้แหละ
ครับ
อะไรล่ะ
คุณนะ มึงสีสันก่อนดิ ความสวยงาม
พวกหมาเนี่ย
แน่นอนเลย
ปวกในวันนี้
เดี๋ยวพี่ฤทธิ์เอาใบนะมา
เดี๋ยวค่อยใส่
วันนี้มี
ต้มยำสุกก่อน
ไฟ
นี่ครับ
หน้าบ้าน
บางคนมันก็ใส่กล้วยอ่อนจ้ะแม่นบ่
เออเขาแล้วแต่ชอบหวานม่วงก็ใส่กล้วยลูกกล้วย
ครับ
บางคนมันก็ อ๋อครับผม คนมันก็ใส่
แล้วแต่เขาชอบ
เข้าใจเนาะ
นี่ครับผม โอ้ย เอาอุดหูดังจ้ะ ไปโกยขี้เรียนมานะหรือว่าดำดิน
อุดข้างเดียว
เหรอเนี่ยเอามึงดูนะ
เนี่ยอุดข้างนี้ข้างเดียวแล้วก็มุดลงไปเอาไปสู้ก็ขี้เลนปุ๊บ
อ๋อเอาตรงสันมันเนี่ยไปเกยตรงร่องมันพอดีเหรอ
แล้ว
แล้วก็ไถคืน
เสียงกึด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 มา
อ๋อ
จุ๊บนี่ก็ฟ้าเลยไง
ไถคืนไถลงอ่ะนะโอ้หัวนมบูดาวเว้ย
ฟ้าเลยปุ๊บ
<laughs> นี่ไงนี่พัดป่าพัดป่า นี่แหละครับมา โอ้หอมมากๆเลยครับ
สีแกงย่านแต่ว่า
สุดยอดสุดยอด สีน่ากินมากๆเลย
ไอ้ถ้าใส่เบิดย่านนั่นพ่อเขาใส่ไอ้นี่พ่อเขาใส่พริกไทย
นี่ครับผม
ก็เป็นยังดอก
สีสันสวยงาม
เอาเดี๋ยวจะพ่น
โอ้ย
เขาไอ้นั่นกันยังไม่ได้เฮ็ดอย่างนี้น่ะเหลือ
ชอบเลย
โอ้2 นิ้วอีกแล้วดีนะ2 นิ้วถ้าเป็น3 นิ้วไม่ได้เลยนะ
นี่3 นิ้วนี่คือ
เออ
ใส่ชุดขาว
เออ
เขาห้ามลาบ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ลาบเขา
ห้ามเลย
อันนี้ไม่เอาลบ
ลบ
นี่เลย
เออ
นี่ลิโพ
เออวิตันดี
ถ้าใครได้กินลิโพนะ ปึ้งปึ้งเลย
ไม่อย่างปึ้งปึ้งนี่คืออย่าง
ท้า มีเรื่องกับเขา
โอ้ไอ้อันนั้นมันพญานาค
โอ้พญานาคกินแล้วนอน
พญานาคไอ้ที่กินแล้วมีเรื่องอะนะ
เออเนี่ย โอ้
เป็นไหนเป็นไหนซิมเราเป็นไหน โอ้ยน่าเอาแล้วเด้อแม่กลัว มายามได้ก็บ่เคยพลาดเลยครับ สุดยอดนี่เลยเรื่องกับแก้ม เอ้ยกับเขาโอ้ย
โอ้ยอยู่ 3 โลนะ
นี่บัดนี้นี่แหละครับสูตรเด็ดมันอยู่ตรงนี้แล้วครับเนี่ยอยู่ตรงนี้เลยกำลังจะใส่ไปแล้ว เดี๋ยวพอมันสุกเรา เอาลงไปนี่จัดสรรอย่างดีเลย
ถ้าอยู่ที่นั้นนะ3 โลนะโอ้โห
อะไรโอ้ทุกคนเลยนะ
เออปลา
สีสันสวยงามมากๆเลยครับผม
3 โล
แซ่บ รับรองเลยว่า โอ้โห พลาดไปเลยถ้าพลาดงานนี้เรานี่ห้องไห้เลยครับ เพราะว่า บ่ได้กิน ไอ้ที่ห้องไห้เพราะอย่าง
เออเมียไม่ให้มา
เออ
ห้องให้ไม่ได้มากิน
เออ
เออเมียตีใช่ไหม
เอาไปยังอีกนะ โอ้โหครับผม ลูกโดดเนี่ยนี่ครับ เห็นบ่นี่ครับนี่ละไอ้ที่ว่ากระโดดก็โย่งก็โย่งกันเนี่ยเพราะไอ้ตัวนี้แหละ
โดดลูกเก้า
โอ้โหจักบูเนี่ย11หรือว่าบูเนี่ยเบื้องเราเนี่ยพูดอ่ะ มันใหญ่ถ้าลูกโดดโอ้ยลูกโดดมันใหญ่เนาะ เอาละ ครับผมนี่คือเต็มสูตรเลย เต็มสูตรมากๆ เขาฮ้อนๆเนาะเบิดหมอกับเบิดหมอเนาะ พูดถึงไง
โอ้เพิ่งเสียบเองเนี่ยข้าว
พิงแน่เสาน่ะ ไม่ใช่พิงเลยเสาเนี่ย
เนี่ยมันตกน้ำมันแล้ว
เออ
เออมาขอหวยกันเด้อเนี่ย
บอกอะไรวันนี้เอาพูดเป็นการเป็นงานที่วันนี้ใบหวย
ก็นี่ไงเอาแป้งมาลูบดิเนี่ย
เออ
มันแทบอยู่เนี่ย
พรุ่งนี้หวยออกแล้ว
เออเนี่ยมันตกน้ำมันแล้วเนี่ย
โอ้ยเมียนแล้วศาสตร์ว่าเจ้าขวงเหงื่อออกเว้ยมันก็มันเพียบตัว มันก็มันด้วย
ไปขอใกล้โชคกันไป
เออ
นู่นจะปีนไปนู่น
ถ้าได้โชคได้ลาภนะพรุ่งนี้ มีข้าวเหนียวอ่ะเนาะถ้าพูดถึงได้โชคได้ลาภอ่ะเนาะ ใช่ไหม
ขาดใช่
<laughs> เอ้าแต่ได้โชคได้ลาภมันก็ต้องมีข้าวเหนียวต่ะ
ก็นู่นไงตะปีขึ้นไปโชว์ก่อน
เออ
หวยออกอะไรเลย
สมไปเรื่อยๆครับผม เติมน้ำปลาไปนิด จิดๆไปหน่อย
ปลาร้าเยอะ
โอ้โห ปลาร้าเนี่ยเขา ปลาร้าสับปลาร้าเนี่ยผมไม่กินเลยนะ
ๆผมว่าไม่กินปลาร้าเหม็น
ถ้าเป็นตัวนะคืออยู่
กินกันได้ไงไม่รู้
กินเป็นตัวกินเป็นตัว ถ้าเป็นปลาร้าสับเนี่ย
ใส่ไปเลยหมดนั่นน่ะ
นั่นละหมดนั่นละเอามาใส่เลย ตอนนี้หอมมากๆโอ้
ใส่ไปเถอะบอกให้ใส่ก็ใส่ไปเถอะ
ถ้าใส่ไปหมดก็เก็บไว้แล้วพรุ่งนี้ผมมาเอา
เนื้อมันน้อยเอาผักอีกเยอะ
นี่ใบยี่ลาครับผมใบยี่ลาใบกะเพราลงไปครับผมโอ้โหสุดยอดเลยสุดยอดสุดยอด ครับผมอ้าวเดี๋ยวเสร็จเราจะให้เบิ้งครับให้ชิมเบิ้ง เสร็จแล้วครับผมโอ้โหตอนนี้มาเนี่ยครับเบิ้งสีสันนะครับ สวยๆเลยสวยๆสวยงาม
12,500
สวยงามมากเลยครับผมมาเด้อผมเป็นพี่น้องทุกผู้ทุกคนครับผม FC ต่างๆที่ติดตามช่องกินออนทัวร์ที่กดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ครับผมมาส่วนนะเหมือนทุกผู้ทุกคนแล้วครับผม
นี่ลองก่อนเด้อ
ซิม
สีมือแม่ครัวหัวบัก
นี่ครับ นี่ครับ ซิมก่อนว่าเพื่อเป็นการยืนยันครับว่ามัน สุดยอดอีหลีครับผม
โอ้
ฮ้อนเด้อ
อ้าวมันภาษาว่าเพิ่งออกจากเรา
ฮึบ หน้าตารอเราอยู่หายเลยมื้อนี้
อืม
ไอ้นี่ว่าเฮ้ยนี่ยังไง ฮ้อน
อร่อย มีงานที่ไหนเอาแม่ครัวคนนี้ไปทำเด้อ
เออ
เนี่ย
โมเมนตื่น
แซ่บแซ่บแซ่บ
โมเมนตื่นเช้ามาปากกูพองหมด <laughs> นะครับผมนี่
เอาลอง
เป็นการยืนยันแล้วครับผมนี่เป็นการยืนยันแล้ว
หาเอง
แต่ความเผ็ดนะไม่ต้องเว่าถึงครับ มันจะมีหอม กลิ่นหอมหวานม่วง หอม ใบยี่หร่าหอมใบกะเพราครับผมแล้วก็หอมเครื่องเทศต่างๆที่ใส่เข้าไปครับพริกไทย มันครบเสร็จเลย แล้วก็สุดยอดเลยครับกลมกล่อม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับผู้ใดชอบช่องกินออนทัวร์ครับผม